วันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อย
เผ็ดไหมครับ เป็นเผ็ดที่ รับได้ สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครั บ วันนี้ มารีวิวหม้อไฟหมาล่าแล้วเอง แต่ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า
ใช่ค่ะวันนี้นะคะก็คือร้าน Request อยากทานอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาทานตามพี่เซียวจ้านนะคะ ก็คือพี่เซียวจ้านเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นรสหมาล่า牛肉火锅นะคะหมาล่านะคะก็คือเป็นแบบพริกที่แบบเผ็ดๆชาๆนะคะ ตามสไตล์ของจีนเนาะส่วน牛肉นะคะ牛肉ก็คือเนื้อวัวค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือ火锅ก็คือแบบชาบูหม้อไฟอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเด็กทานได้ไหมนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันนี้สภาพหน้าตาน้องที่กำลังรอทานอยู่นะคะ
เผ็ดด้วยดูพริกสิ
แล้วอยากกินไหม
อยากกิน
<laughs> หอมไหม
หอม เผ็ดเผ็ด
อันนี้คือเสียงที่มันเดือดนะคะทุกคน น่ากินมากเลยอะ และเราก็จะมาเปิดกันนะคะ โอ้ร้อนใช่ไหม <laughs> อยากเปิดเองนะคะ มาเดี๋ยวโกเปิดให้ ตื้อๆปื้อๆนะคะ หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้อ้าวลืมคน อ่ะโอเค เราจะให้ลองชิมก่อนนะคะ เป็นยังไงคะ เผ็ดไหม ไม่เผ็ดใช่ไหม เพราะว่าคราวนี้นะคะ เรา
ครึ่งซอง
ใส่แค่ครึ่งซอง ใช่ ทานได้ไหม เป็นยังไงบ้าง
ร้อน
好吃吗？
เข้ามาด้วยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าทนไม่ไหวแล้วนะคะ หลานกินอยู่คนเดียว อยากลองบ้าง อันนี้เป็นไข่นกกระทานะคะ ร้อน
อืม
แต่ข้างในใช้ได้เพราะว่าข้างในมันแบบนิ่มๆเนาะ นิ่มไหม
นิ่ม
คราวนี้เราจะมาลองเส้นกันนะคะ อันนี้เอาเส้นขึ้นมาให้ดูนะ หูควันแบบ น่ากินมาก วุ้นเส้นใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยเผ็ดค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเราใส่ไปแค่ครึ่งซองนะ เนื่องจากกลัวหลานทานไม่ได้เหมือนคราวที่แล้วนะคะ ก็เลยใส่ไปแค่นิดเดียว ถัดมาขอชิมเป็นอันนี้นะคะ มันฝรั่ง มันฝรั่งดูดีอยู่นะ ถ้าเกิดว่าทานเป็นรส2ซุปอะมันฝรั่งจะไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี้ยนับแล้วมันฝรั่งเยอะกว่านะ อันนี้นะคะเป็นดอกไม้จีน อันนี้แบบกรอบๆอะมาเรามาลองเนื้อกันนะคะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เนื้อมันด้วยความที่เป็นแบรนด์เดียวกับถงอีนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกับหมันฮั่นตาชัน ถ้าเกิดใครทานมาม่าไต้หวันหมันฮั่นตาชันมาก่อนนะคะ รสชาติจะคล้ายๆกันเลย ส่วนอันนี้เป็นสาหร่ายนะคะ สาหร่ายมันจะหนึบๆอะทุกคน มันจะไม่ค่อยเหมือนสาหร่ายไทยนะ มันจะแบบหนึบๆ แป้งๆนิดๆเนาะ ให้ฟีลแบบว่าหนึบๆ แป้งๆ แต่ว่าอร่อยดี ถัดมาเป็นรากบัว รากบัวบ้างดีกว่า
ไม่เป็น
อันนี้กรอบมาก รากบัวคือดี รากบัวดี และในวันนี้นะคะเราก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อย
เผ็ดไหมครับ ก็ยังเผ็ดอยู่นะคะ ครึ่งซองของน้องก็ยังเผ็ดอยู่แต่ว่าเป็นเผ็ดที่ รับได้ มาเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ไปทำงานแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาหลานกลับบ้านไป ทำการบ้านนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายแล้วไม่มีการบ้านด้วย
ไม่เอามา ไม่มีหรอ งั้นไปช่วยป๊าป๊าทำงานได้ไหม
อ่า ก็ได้ บ๊ายบาย